เข้ามาไม่มีอะไรเลย มีแต่หนี้ แป้งไม่เคยดราม่านะ แต่ว่าแป้งคิดว่าแป้งทำผลงานมาถึงได้วันนี้ แป้งเต็มที่แล้ว แป้งแค่ขอความเห็นใจ และขอกำลังใจ จากแฟนบอลและสื่อมวลชนทุกคน เพราะว่ายังไงก็ตามปัญหาเหล่านี้จะต้องถูกแก้ด้วยแป้งและสภากรรมการ วันนี้แป้งได้ตัดสินใจแล้ว ในฐานะที่แป้งเป็นนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ว่าแป้งจะนำเรื่องนี้ เข้าสู่การประชุมสภากรรมการเฉพาะกิจอย่างเร่งด่วน เพื่อขอความเห็นชอบในการฟ้องไล่เบี้ย ตามมาตรา เจ็ดสิบหก ของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ แก่จำเลยที่สอง คืออดีตท่านนายกสมาคม และสภากรรมการในยุคนั้น เงินจำนวน สามร้อยหกสิบ ล้าน บวกกับดอกเบี้ยเนี่ย เป็นไปไม่ได้ที่สมาคมขณะนี้จะชำระ แป้งตัดสินใจว่าจะไปขอเรียนพบกับทางคุณรวิโหลทองและทางสยามสปอร์ต เพื่อขอเจรจาไกล่เกลี่ย เราเคารพในการตัดสินของศาล แป้งมาด้วยเจตนาจริงนะคะ ทุกคนคงจะเห็นใจแป้งว่า สิ่งที่แป้งเจอเนี่ย แป้งทำเต็มที่ในฐานะผู้หญิงคนแรกที่เป็นนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลของเอเชีย เข้ามาไม่มีอะไรเลย มีแต่หนี้ แป้งไม่เคยดราม่านะ แต่ว่าแป้งคิดว่าแป้งทำผลงานมาถึงได้วันนี้ แป้งเต็มที่แล้ว แป้งแค่ขอความเห็นใจ และขอกำลังใจ จากแฟนบอลและสื่อมวลชนทุกคน เพราะว่ายังไงก็ตามปัญหาเหล่านี้จะต้องถูกแก้ด้วยแป้งและสภากรรมการ